อริยส,สัจสีเกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลานะทุกสมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยกับนิโรธเกิดกระดับคนะำว่าสมุทัยมีหลายชื่อเหตุเกิดหรือนิธานะสัมภาวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปะภาวะ เกิดหมดนะการที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขัน <c oughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะจิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิดนิโรธคือดับทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมดสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่าคําว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้าความดับความดับหมายถึงอะไรพระตถาคตบอกว่าคือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารปิญญาณ <c oughs> นั้นสมุทัยก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกท,ทุกขสัตว์ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเองก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกเฉยๆ <c oughs> จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ไม่สอนเรื่องความสุขเข้าใจผิดเนยนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับทุกทุกในอริลสสัต์นั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุก์แต่คือขันทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่าก่องทุกข์แก้วดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์มาตะมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งก็ส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับเพราะก็คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์อย่างนี้นี่คือความเข้าใจผิดของคน นี่ยนะความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธพจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลยนะพร <c oughs> <c oughs> ะศาสดา,า,าจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดหนังสือก็เป็นทุกข์อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์นะสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมาก็เป็นทุกข์สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุข,ขคือความทุกข์นะทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหมอ่า